ดีพี่น้องโอ้ยหนาอ้าวหนาไปแล้ว หนาไปล่างพี่น้อง
แม่ละไปน่ะ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เจสายแดกสิมาขนโตขึ้นรถพี่น้อง
ไม่ค่ะไม่จะมาซีนิ้ว
กล้องหากับมาเจ๊ไอ้ไอ้ได้ไหมเจ๊
หนาไปล่างพี่น้อง
ขนโตขึ้นรถพี่น้องโตเต้น
บ่ได้ดอก
เพราะว่าเฮามาเสาอยู่
นี่ฮิปไปอันนั่นน่ะผู้
เอา
เมืองผู้กุญแจอยู่ลงมา บ่แล้วบ่ถูก
เดียวบ่
บ่ถูก
มาเสาเต้นอยู่วัดพี่น้อง นำพระ
ไม่เกี่ยว หนูนี่
อยู่ไสก็ยังครู อยู่บ้านพ่อบ้านส้มก็มี
ไปบ้าง แก น้ำหวานตัวมีอยู่
ต้องมีเลยเนาะ มันจะมีดอกเดียวเนาะ
แต่รถนั่น
ยังพี่ไอ้ขอนี้
เออ พวกขี้โพลงรถในรถ
ยังใส่สิ้นอีก
ใส่สิ้น
กุญแจไขมาเลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในเฮือนหนามา ได้มาเช่าเอาเต็นท์อยู่วัด สองชุดเนาะ สองหลัง
วันนี้นักเรียนเฮาหยุดโรงเรียนเนาะ ไอ้นายครูเพิ่น อาจารย์เพิ่นไปประชุมอยู่ใน
จักเว้าหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่นะ
มื้อนี้นักเรียนเฮา นักเรียนน้อยเฮาน่ะ เขาหยุดโรงเรียนด้วย แล้วก็ทางสมาคมเพิ่นก็น่าสิได้เบิ่งอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเลี้ยงนักเรียนซุมื้อ
อยู่ไส
อยู่ในเฮือนนั่นแหละ แต่มื้อนี้นักเรียนหยุด มื้อนี้เฮาก็เลยแจ้งเพิ่นไว้
เอานักเรียนหยุดแต่กูบ่ได้หยุด กูบ่เลี้ยง
ไปแหวกกินนะจะเฮ้ยเฮา ว่าเจสายแดกแล้วก็บ่าวไข่ โทรให้บ่าวไข่มาด่วนกับบ่าวดาว สั่งเมียเจ้าโลดพี่ใหญ่เอ้ย เจ้าสองเลี้ยงสองว่ะ คนลงมาหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เที่ยวเดียวเบิดบ่พี่ใหญ่ ใช้เจสายแดกว่าสิเช่าตั้งนำ
เอาในวัดบ่ หึ เอาในวัดบ่ตั้ง
ตั้งยาวเลย ตั้งอันนี้ก็เอาเบิดนี่แล้ววะ บ่
เอาแต่เต้น
ในบัดนี่ไร ตั้งนำละว่า ตั้งนำละว่าจังหวะสองสุด ยังไม่ให้ เด้นำเอา
ว่าก็บ่เห็นแล้ว เอาเรียก
นี่พี่น้อง
เออ โอเค โอเค
ครัวอยู่วัดบ้านเฮา
เอาเดี๋ยวนี้ใส่
เฮ้ย แม่แค่ไหนแต่งให้ก็ได้ มานั่งพ่อแม่มาเบิ่งนำแน่
เบิ่งหยัง
แค่นั้นก็ได้ มาเบิ่งเต้นนี่แหละ
ให้เรามาเบิ่งเต้นนำว่าซั่นนะ
ไผ
สบายดีพี่น้อง
คือมาช้าแท้
เฮ้ย
บ่มีไผอยู่เฮือน
บ่เอาบ่ตั่งม้านะ โอ้ย ตั่งม้านะเอาอยู่ บอกเขาเด้อฮะ อยู่ในนอกกันได สองอันบ่หรือ
เออ สอง เอาอีจอย มึงก็มาสิ
มาสิ
เพนก็บ่มา
เอาเปรี้ยว
สบายพี่น้อง
คนขึ้นรถพี่น้อง บ่เบิดดอก ว่าแล้วว่าเที่ยวเดียวเบิด บ่เบิดพี่น้องเอ้ย เที่ยวเดียว ต้องได้สองเที่ยวจังสิเบิด หญิงจ่อยก็มา มานำหลังองค์หญิงจ่อย จ่อย ย่างมาพี้จ่อย ไผโทรมาน่ะ
ครับ
รถใหญ่ เจสะแดกพี่น้อง
สิออกมาแล้ว
ออกมาเลยพี่น้อง พี่เอ้ย โอ้ย พี่อ้ายคือจอดไกลแท้ ได้ยินเขาว่าเอาลงใส่กล่องได้นี่ เที่ยวแรกพี่น้อง อีกเที่ยวหนึ่งจังสิเบิดว่าซั่น โต๊ะยาวไว้วางของ มันเป็นเนาะพี่น้อง เก่ง อันนี้เฉพาะมันจั่งอยากได้เมีย เฉพาะมันจั่งอยากได้เมียพี่น้อง แคท มันเก่งเฉพาะมันจั่งได้เมียพี่น้อง
มันเข้าซ้ำแล้วนั่นน่ะ
เอามา เฮ็ดดีๆ เด้อ มันลุงลงสิว่าได๋ แคท
ต้องเอาอันกระเจียมาหันได้นี่น่ะ
มองค้ามันบ่แคทนี่น่ะ บ่ย มองค้ามันบ่สิขึ้นนี่
อันนี้นะ มันปิ้นขึ้นหรือมันปิ้นลงไก่
ปิ้นขึ้น
ปิ้นขึ้นบ่ แล้วกระเจียมาหันใส่เข้ม
มันขีด นี่ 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 มันยกขึ้นยากนี่
ยกมันขีดนี่
บ่ขีดดอก
เฮ็ดเองพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้จ้าง บ่ได้อันเช่าในบ่อนเฮือนที่เพิ่นมีเต็นท์ให้เช่าเนาะ เช่าเอาในวัดแล้วก็มากางเอง
เนี่ย ในนี่ก็มีอีกว่าเสียงเล็กอยู่น่ะ
เล็กน้อยนะ เล็กน้อยยาวๆ
เออ ป้าอ้อนี่มีสองอันเจ้านะ
ตอก
ผมก็จะใส่ ฮะ ไม่รู้อะ
ไม่รู้เรื่อง
กางเต็นท์ กางเต็นท์
เต้นนะแม่พิมพ์
ลมหนาวพี่น้อง
มันพุ่งแล้ว
ถ้วยบวงควงจอง เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อย่าดื้อ โอ้โห โอ้ เป๊ปซี่ชื่อเพิ่นพี่น้อง หน้ากัน
เคยซักที่บ่ผ่านี่วะ
มันใหญ่ มันหนัก
ไม่ออก
คักบาดนี้ ปลูกเห็ดเด้นะเฮ้ย ทางในน่
ะ ปลูกเห็ด น้องมินนี่ว่ะ
ปลูกเห็ด ชื่อเจ้าก็ชื่อว่าปลูกเห็ด
ดึงลงมาอีก โอ้ย มันหกคนแล้วมันจั่งได้นี่นะ
กะหกขนาดน่ะ จักคนเฮ้ย
ฮะ
หก
หกแล้ว หกขา ไปเด้อแม่ ไก่ประจำที่นะ เฮาบ่ได้อยู่ทางใด
โอ้ย
ขาไผขามันเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาไผขามันได๋
หกขา
เองสองเองก็ได้เด้
ขี้ดินเต็ม
ของเฮาเข้าแล้ว
เข้าแล้ว โอ้ย ว่ามันสดนะ
ง่าย
ไอ้กินน้อยล้างถ้วยล้างบ่วง
เอาคนละขา คนละขา
เฮาสิครึ่งไว้ให้ ครึ่งไว้ไก่
ริมฝั่งนั้นยังบ่มีคน
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เข้มมาแม่ ขานั่น
เรียบร้อย แต่ว่ายังอันหนึ่งพี่น้อง เพิ่นสิเข้ามาแก่เอา
มันเข้าไว้
ผูกบาดนี้ก็ ผูกบ่เฮ้ยบาดนี้
เข้มบ่สูงนะ
มา มา มา
มัดพี่น้องมัน
เอามาแบบแก้บ่ได้เลยเนาะ
โย่ มันฮอบหนึ่งแล้วก็ เออ แล้วก็ทกบัดนี้ ลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี